ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่งเห็นบ่ พี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งนี่ Here we go honey Jeffy There we go ลูก ได้บ่ โอ้ยเบิ่งลูกซ้ายเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง โอ้ยกูละเงิด ไป go bring it to NDPD แล้วพอแล้วสั่น พอแล้วพอแล้วสั่นจากดอกจากดอก เห็นดอกเดียว ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว แต่งามอยู่วะติ โอ้ สวย เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องต้นใหญ่ๆนี่จักหน่อย อัน เบิ่งดีๆเด้อถ้าเทียเหยียบ มันหม่นอยู่ อู้ ว้าว โอ้โห มีบ่น้อขึ้นไปพุ่นน่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องนี่นี่ นี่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  แล้วก็นี่อีกดอกหนึง นี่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  เห็นอีก เห็นสองดอกแล้ว แต่ว่าบ่แน่ดอก บอกแล้วว่ามันดีขึ้นอยู่รอต้นใหญ่ๆนี่ล่ะ มันเคยขึ้น เดี๋ยวน้องอีไปเบิ่งอีก เอาดอกนี้ก่อนนี่
ไหนโอโม
จ้าอือฮึอือฮึ
ใส่น่ะ
สองสามดอกอือฮึ
แห้งแล้วเนาะ
โอ้คันถืกฝนจากน้อยนี่เนาะพี่เนาะ
อืม เบิ่งสิ แห้งเอาตามอยู่ข้างบน
อ่าฮะ
แห้ง
นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก นี่ มีอีกมีอีก เลาะ มันอยู่น้ำต้นใหญ่ๆนี่ล่ะ มันเคยขึ้น จ้ะ มันเคยขึ้นครับ
การซ้าย ไปทางพุ่นเงียบสิดีสงสัยไปเอาหอย ใส่มีดมาอีกแล้วเนาะ
<laughs> เสียบใส่มีดมาอีกแล้ววะติ อ้าวเบิ่งค่ะพี่น้องมีอีกบ่ เลาะวันนี้เลาะ เฮ้ย เห็ดอิหยังล่ะเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเด้อ พู้นน่ะ ขึ้นเป็นดงอยู่ เหี้ย เอาเบิ่งดอกนี่ ดอกนี่ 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 นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอก ไปทางใดล่ะ ป้าหลานน่ะ โอ้ เราเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ เราเบิ่งเห็ดตะปู เห็ดตะปู เห็ดตะปู เฮ้ย เพิ่นแอบซุ่ม แอบซุ่ม แอบซุ่มค่ะ แอบซุ่ม เฮิ่น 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 แอบซุ่มค่ะ สองดอก อันนี้พี่ สองดอก ตัดขาเนี่ย สร้างบ่มีอีกแท้
นี่อยู่แถว ซ่องเขา จนแห้งแล้วเนาะหนูเนาะ
แม่น โอ้ คันแม่นฝนตกอีกจักหน่อยนี่เนาะพี่เนาะ
ว่าคันฝนบ่ตกนี่มันสิหยุดปั๊บเลย
โอ้ คันฝนตกจักหน่อยนี่ พึบแล้วก็เน่าแล้วเนี่ย <laughs> ฝนตกมานี่เน่าแล้วนี่ ขนาดมันขึ้นมาแต่โดนแล้วเนาะ นี่ เฮ้ย คือหมานแท้ล่ะ คือหมานแท้ล่ะทั้งหนึ่งอะพี่น้อง ว่าติถิ่มไว้ในป่านี่ บ่เป็นตาถิ่มเด้อนี่ หากินหมานไว้นี่ <laughs> ปล่อยไว้ให้หากิน แหม มันคือเกิดอยู่ฮกแท้ล่ะพี่
หนูว่าต้นไม้มันโดน
เดี๋ยวลงมาเป็นคือเห็นนี่แหละ บ่แม่นดอกพี่น้อง ใบไม้แห้ง เดี๋ยวมาแต่ไกลนึกว่าแม่นๆ เบิ่งหมากออริกอนเกรปค่ะพี่น้อง นี่เต็มป่าอยู่ค่ะนี่ นี่ หมากออริกอนเกรป นี่ มื้อนั้นจุลี่ซิมแล้ว ส้มปิ๊ดค่ะ <laughs> ปกติก็สิหวานอยู่ แต่มื้อนั้นแฮ่งส้ม จักเป็นหยังจั่งส้ม เดี๋ยวไปพ้อดอกหนึ่งพี่ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ อวบคือเจ้าของช่องนี่ล่ะบะ บัดเนี่ย ว้าว แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิแห้งอยู่ดอกพี่ เบิ่งทรงอะ นั่น นะ แห้ง แห้งอันนี้ แห้ง
แห้ง
แห้งยังว่าแห้ง เป็นสีแห้งๆ
แบบเขาเอามือนั้นเห็น
อ่าฮะ ขนาดมือนั่นเนาะ เอา ตาลายแล้วเด้อค่ะผู้ลังคนน่ะ เอาสันมีดนึกว่ามันคมมีดอ่ะ แล้วเบิ่งเห็ดลิ้นจือพี่น้อง เห็ดลิ้นจือเห็ดลิ้นจือ มันสิบ่เป็นจุ่มอยู่บ่มันสิบ่เป็นจุอยู่บ่ ดอกแห้งๆ ดอกน้อยๆแห้งๆติพี่ โอ้แล้วเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง มาพี่มาพี่มาพี่ พออีก 2-3 ดอก 3-4 ดอก 3-4 ดอก 5 ดอก 6 ดอก เฮ้ย นี่เด้อพี่ Yeah, right there honey, look around there ลูก นี่พี่เบิ่ง แห้งแล้วไหม
มันไม่เหงามา
จ้าอือฮึ นั่นละ
โอ้ย
อือฮึ เอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน
เขาบ่เห็นเลย
บ่เฮาบ่ได้ลงมานี่
อ๋อว่าติ
จ้า
เหงาแห้ง
อือฮึ
แล้วได้ฮะ
นี่ก็อีกดอกนึง สองดอก ตาตั้ง อือฮึ เอามีดตัดเอาพี่ เอามีดตัดเอาจะดึงมันได้ขาด โอ้ได้อีหลี ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น Yeah, look carefully, some more right there in front of you. อือฮึ เลยไปทั้งพุ่นอีกสองดอกดอกสองดอก อือฮึ อือฮึ ตัดแล้วก็ยังค่อยเลยไปเอามันมีอีกอยู่หม่องทั้งนั้น โอ้ย <laughs> ไหนๆก็ตัดแล้วสัน ได้หลายดอกเติบอยู่นี่ Only one. อือฮึ อืม อ๋อ นั่น Yeah, go around that tree, honey. Jeffy. Look here.
แจ๊บมันสิเหยียบเลย
Go around that tree on the other side, look.
แจ๊บลูกอะเตะ
เบิ่งค่ะ โอ้มื้อนี้ได้จูนี่ได้หลายดอกเติบ Yeah, look carefully.
เหยียบแล้วหลานซ้าย
<laughs> เหยียบแท้ๆนี่แหล้ว โอ้ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆได้มื้อนี่ไคอยู่ โอ้โห เบิ่งขานะแม่ปาด อวบๆเลย
ขาวจูนพูน
อ่าฮะ นั่น
เกิดขึ้น
บอกมันเกิดอีกพี่ ให้มันแพร่มันพื้น
เกิดที่ว่า
บอกให้มีลูกมีเต้าหลายๆ <laughs> หมู่เฮาสิได้ เนาะ โอเค โอ้หม้องนี้ดอกใหญ่เติบเนาะพี่
แต่ว่าไปแห้งเลย
แม่นอยู่แต่แห้ง ดอกใหญ่อยู่แต่แห้งๆนั่นพี่น้อง เครื่องตาเลยเด้นี่ พอละพอละผู้หนึ่งพอละ three four เออ อุ๊บได้เหยียบเด้อ โอ้ดอกนี่งามอยู่อ่ะ สวยสวย นี่ก็อีกดอกหนึ่ง <laughs> พิการ ดอกพิการ
Yeah, Over there, over there. เพิ่นน่ะจูเพิ่นน่ะจู
อือฮะ เออ
คือบ่เห็นเลย
ไม่มันหัวก็ขึ้นบ่พี่
เขาบ่มานี่
มาเขาก็มานี่ล่ะ Go that way, honey. Go look over there, look.
เดี๋ยวสิเสียนอน
Yeah. Go that way, look. Go look. Look carefully.
ถือไว้เพื่อนอย่าเลย
คุณอีกดอก
มัว
Yeah. Lot more สั่นเออ lot more โอ้เฮาสิบ่ได้เต็มตาอีกซะบ่ละมื้อนี้ฮะอันนี้นะพี่ต้นหน้าน่ะ
จ้า
อือฮึเฮ้ยนี่นี่อีกดอกหนึงอือฮึอ๋อแห้งเห็ดแห้งพอดีแล้วบ่ต้องไปตาก <laughs> บ่ต้องไปตากให้มันยากนี่มันแห้งแล้วอือฮึปาดทีโทเฮาสิบ่คุ้มห่วงอีกคือเก่าหรือมื้อนี้ <laughs> คือคักแท้
ธรรมดาเด้
อือฮึ FC ว่าอยู่โอ้ปีนี้เห็ดบ่จุลีหลายอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า FC เม่นเข้ามาหา เม่นเข้ามาเล่นนำอะลูกนั่นก็อีกดอกหนึงนั่นก็อีกดอกสองดอกโอ้นี่อีกอะ
เป็นไดซุ่มก็งามเลย
อือฮึ
ไอ้วอนเป็นซุ่มๆหน่อย
มาตินี่พี่ นี่ นี่นี่นี่
หน้าตีนสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอากับมือบ่ว่าง พอดีมันอยู่ใกล้อือฮึนี่นี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน
เห็นไหมหัวซักเด้อได้ปะอ๋อ
แมวโจดโหลดป่าลานซ้าย
อืมโอ้หลานสายเก็บแล้วเว้ยเฮ้ยเบ้ยเพิ่นอักเก็บอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะพี่น้อง
Yes.
พุ่นน่ะ
You find a lot.
เออ
เสียบที่
Any more?
ย่างไปหาหลาน
เต็มไม้เต็มมือ Antibody coming on the other way. โอ้มื้อนี้ได้หลายเติบ
ได้ก็จะได้หลายเด้อ
เอ้าได้หลายดอกเติบ ดูนะ <laughs> เจ็บเป็นบ่ล่ะ
ได้ อยู่ ติดคุกสิ แจ้
เออ คืออยู่คืออยู่ พอได้กินเหี่ยกินแฮงอยู่
ไป ถึงแล้วคุณบอก
ได้บ่
ก็อยากออกค่ะฝนลงบ่ลง ฝนแค่นั้นละบัดที่นี่ฝนบ่ตก
โอ้ยคันฝนตกนี่คือสิพึบแท้พี่
อีหลี อยากออกอีหลี
มันหม่นอยู่ติพี่ เออ
เจ็บ
ขายาวคือเจฟฟี่นี่ล่ะ
ลูกหลายเจ็บ
นั่นพี่น้องเบิ่งดูล่ะ ว้าว เกือบเต็มตาแล้วค่ะ
โอ้ยอยากเก็บตัวนะ
<laughs> เป็นเอาต้อยปากบ่
เป็นว่ากินได้พี่น้อง เป็นว่าซีมเด้
<laughs> กินบ่เป็น
ขนาดหมูยังบ่กินภาษาอย่างเด็กนะ